JSV, JSV, JSV is a wonderful world. JSV, JSV, JSV on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับครูมุกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ครูมุกมีนิทานสนุกๆมาฝากเด็กๆค่ะ และครูมุกจะพาเด็กๆไปอ่านออกเสียงคำศัพท์ผลไม้นะคะ และวาดรูประบายสีด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ นิทานเรื่อง ช้างน้อยเอ็ดดี้กับแอปเปิลของโปรด ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้วว่านิทานสนุกแค่ไหน เด็กๆต้องตั้งใจฟังด้วยนะคะ เธอชอบกินแอปเปิลไหมจ๊ะ รู้ไหม ช้างน้อยเอ็ดดี้ชอบกินแอปเปิลที่สุด ฮิปโป เฮอร์ปี้ก็ชอบกินแอปเปิลเหมือนกัน รวมทั้งแพะกูฟี่ด้วย ต้นแอปเปิลของลุงเบนกำลังออกลูกเต็มต้นเลย เป็นแอปเปิลสีแดง หวานกรอบเสียด้วยสิ โอ้โห น่ากินจังเลย เราไปเก็บแอปเปิลกันเถอะ ช้างน้อยเอ็ดดี้ชวน จะเก็บได้อย่างไรล่ะ ลูกแอปเปิลอยู่บนต้นสูงขนาดนั้น พวกเราเอื้อมไม่ถึงหรอก แพะกูดฟี่ตอบ แต่ช้างน้อยเอ็ดดี้มีวิธี ไปยกโต๊ะตัวเก่านั้นกัน รวมทั้งหมดก็ช่วยกันยกโต๊ะเก้าอี้ตัวนั้นมาวางใต้ต้นไม้ จากนั้นช้างเอ็ดดี้ก็ปีนขึ้นไปยืนบนโต๊ะ เอื้อมถึงยังช้างน้อยเอ็ดดี้ เพื่อนๆถาม ยังเอื้อมไม่ถึงเลย แล้วช้างน้อยเอ็ดดี้ก็คิดออกอีก ไปยกเก้าอี้ตัวเก่านั้นกัน แล้วทั้งหมดก็ช่วยกันยกเก้าอี้เก่าตัวนั้น มาวางบนโต๊ะเก่า แล้วช้างน้อยเอ็ดดี้ก็ขึ้นไปยืนบนเก้าอี้ แต่ก็ยังเอื้อมไม่ถึงลูกแอปเปิลอยู่ดี ช้างน้อยเอ็ดดี้พยายามคิด คิด คิด ในที่สุดก็คิดออก ฮิปโปเฮอร์บี้ ขึ้นมาบนเก้าอี้นี้สิ ฮิปโปเฮอร์บี้ ปีนขึ้นไปบนโต๊ะ ปีนขึ้นไปยืนบนตัวช้างน้อยเอ็ดดี้ แต่ก็ยังเอื้อมไม่ถึงลูกแอปเปิลอยู่ดี แพะกูดฟี่ ขึ้นมาบนนี้สิ แพะกูดฟี่ขึ้นไปยืนบนตัวฮิปโปเฮอร์บี้ ฮิปโปเฮอร์บี้ยืนบนตัวช้างเฮดดี้ ช้างน้อยเฮดดี้ยืนบนเก้าอี้ เก้าอี้ตั้งอยู่บนโต๊ะ ลุงเบนได้ยินเสียงเอะอะนอกบ้าน จึงออกมาดู ใครมาขโมยแอปเปิลของฉันน่ะ ลุงเบนออกมาดูแล้วนะคะ ช้างน้อยเฮดดี้ตกใจมาก จึงลื่นตกเก้าอี้ เก้าอี้เลยหัก โต๊ะก็เลยพัง ช้างน้อยเฮดดี้ตกลงมา ฮิปโปเฮอร์บี้ตกลงมา แพะกูดฟี่ตกลงมา อุ้ย โอ๊ย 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 พวกเราขอโทษครับลุงเบน พวกเราทำผิดไปแล้ว ใช่ พวกเธอทำผิดจริงๆ ลุงเบนตอบ ถ้าพวกเธออยากได้อะไร ก็ขอเจ้าของดีๆสิ เอ้า รับไปสิ ลุงให้แอปเปิลนะ ขอบคุณมากครับลุงเบน เห็นไหมคะเด็กๆ ทั้งฮิปโป ช้าง และแพะ ต่างพากันขโมยแอปเปิลใช่ไหมคะ การขโมยเป็นสิ่งที่ดีไหมคะ ไม่ดีมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆอย่าเอาเป็นตัวอย่างนะคะ ถ้าเด็กๆอยากได้ เด็กๆลองขอเจ้าของของสิ่งนั้นดีๆนะคะ เผื่อเขาจะใจดีให้เราค่ะ อ้ำ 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 แอปเปิลนี่อร่อยที่สุดเลย เห็นไหมคะ ทั้งช้าง ฮิปโป และแพะได้ทานแอปเปิลสมใจ และแอปเปิลก็อร่อยมากๆเลยใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆของครูมุกล่ะคะ ชอบทานผลไม้กันหรือเปล่าเอ่ย ค่ะเด็กๆ หลังจากที่เราได้ฟังนิทานสนุกๆกันไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ผลไม้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ คำศัพท์คำแรกนะคะ B A N A N A อ่านว่า
Banana.
แปลว่า กล้วย อีกหนึ่งรอบนะคะ B A N A N A อ่านว่า
Banana.
แปลว่า กล้วย ให้เด็กๆเตรียมกระดาษขึ้นมานะคะ
ค่ะเด็กๆ เมื่อสักครู่นะคะ เด็กๆก็ได้อ่านคำศัพท์คำแรกกันไปแล้ว ก็คือคำว่ากล้วยนั่นเองนะคะ ต่อไปให้เด็กๆหยิบกระดาษสีขาวขึ้นมานะคะ กระดาษเปล่าๆนะคะ หยิบขึ้นมา เดี๋ยวเราจะไปเขียนคำศัพท์ กันเลยนะคะ ให้เด็กๆ stop คลิปคำว่า banana ไว้ หรือว่าจะเขียนตามคุณครูก็ได้นะคะ เดี๋ยวไปเขียนคำศัพท์กันเลยค่ะ B A N A N A banana แปลว่าอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ แปลว่ากล้วยนะคะ ให้เด็กๆวาดกล้วยลงไปเลยตามจินตนาการได้เลยนะคะ จะวาดเล็กหรือวาดใหญ่ก็ได้นะคะ นี่ครูมุกก็วาดกล้วยเรียบร้อยแล้วนะคะ
คำศัพท์คำต่อไปนะคะเด็กๆ G R A P E S อ่านว่า
Grape.
แปลว่าองุ่น อีกหนึ่งรอบนะคะ G R A P E S อ่านว่า
Grape.
แปลว่าองุ่น
คำต่อมานะคะ เราก็ได้อ่านคำศัพท์กันไปเรียบร้อยแล้ว ต่อมาเดี๋ยวเราจะไปเขียนคำศัพท์กันเลยนะคะ เด็กๆเขียนตามคุณครูได้เลยนะคะ G R A P E S แล้วก็วาดรูปอะไรลงไปคะ รูปองุ่นนั่นเองเด็กๆวาดรูปองุ่นได้เลย ตามจินตนาการได้เลยนะคะ วาดรูปองุ่นตามจินตนาการได้เลย ครูมุกก็วาดรูปองุ่นแล้ว เด็กๆสามารถวาดได้ตามจินตนาการเลยนะคะ
คำศัพท์คำต่อไปนะคะ M A N G O อ่านว่า
Mango.
แปลว่า มะม่วง อีกหนึ่งรอบนะคะ M A N G O อ่านว่า
Mango.
แปลว่า มะม่วง
ต่อไปนะคะคำศัพท์คำต่อไปคือคำว่าอะไรคะ มะม่วงนั่นเองเก่งมากเลยค่ะมะม่วงนะคะเดี๋ยวเราจะไปเขียนคำศัพท์เพื่อเป็นการทบทวนนะคะ M A N G O มะม่วงนะคะต่อไปเราจะไปทำอะไรกันดีคะ วาดภาพมะม่วงนะคะให้เด็กๆวาดมะม่วงลงไปเลยเด็กๆของคุณครูเคยทานมะม่วงหรือเปล่าถ้าเคยทานนะคะวาดมะม่วงลงไปได้เลยนะคะ วาดสวยๆค่ะ มะม่วงนะคะ มะม่วงอย่าลืมมีใบด้วยนะคะ นี่คุณครูก็ วาดมะม่วงเรียบร้อยแล้วนะคะ
คำศัพท์คำต่อไปนะคะ A double P L E อ่านว่า
Apple.
แปลว่าแอปเปิลอีกหนึ่งรอบนะคะ A double P L E อ่านว่า
Apple.
แปลว่าแอปเปิล
ต่อไปค่ะคำต่อไปนะคะคำว่าอะไรคะเมื่อสักครู่ที่เราได้อ่านไป แอปเปิลใช่ไหมคะให้เด็กๆเขียนคำศัพท์แอปเปิลลงไปเลยนะคะ เด็กๆจะวาดภาพเล็กหรือใหญ่ก็ได้ตามจินตนาการได้เลยนะคะ ไม่ผิดนะคะคุณครูแค่อยากให้เด็กๆได้ทำศิลปะเพื่อเป็นการทบทวนคำศัพท์นั่นเอง แล้วคุณครูก็จะวาดภาพแอปเปิลลงไปนะคะ เด็กๆวาดได้เลย นี่แอปเปิลของคุณครูนะคะ นี่ครูก็วาดแอปเปิลเรียบร้อยแล้ว
คำศัพท์คำต่อไปค่ะ O R A N G E อ่านว่า
Orange.
แปลว่า ส้ม อีกหนึ่งรอบนะคะ O R A N G E อ่านว่า
Orange.
แปลว่า ส้ม
ต่อไปนะคะคำศัพท์คำต่อไปที่เราได้อ่านเมื่อสักครู่นี้คือคำว่าอะไรคะเด็กๆ orange นั่นเองเดี๋ยวเราจะไปวาดรูปส้มกันเลยก่อนที่เราจะไปวาดเดี๋ยวเราจะไปเขียนคำศัพท์กันก่อนเลยนะคะ O R A N G E orange ได้แล้วส้มเป็นอย่างไรคะส้มก็จะมีผลกลมๆนั่นเองครูมุกก็กำลังวาดส้มนะคะครูมุกอาจจะวาดไม่ค่อยกลมเท่าไหร่เด็กๆก็จะต้องวาดสวยๆเลยนะ ส้มของคุณครูก็มีใบด้วย ครูมุกก็วาดส้มเรียบร้อยแล้วนะคะ
คำศัพท์คำต่อไปนะคะ S T R A W B E R R Y อ่านว่า
Strawberry.
แปลว่าสตรอเบอรี่ อีกหนึ่งรอบนะคะ S T R A W B E R R Y อ่านว่า
Strawberry.
แปลว่าสตรอเบอรี่
ต่อไปนะคะคำศัพท์คำต่อไปก็คืออะไรคะที่เราอ่านเมื่อสักครู่นี้สตรอเบอรี่นั่นเองเดี๋ยวเราจะไปเขียนคำศัพท์กันก่อนเลยนะคะ S T R A W B E R R Y สตรอเบอรี่นะคะครูมุกก็เขียนคำศัพท์เรียบร้อยแล้ว ต่อไปครูมุกก็จะวาดผลสตรอเบอรี่นั่นเอง เด็กๆวาดตามคุณครูได้เลยนะคะ หรือจะวาดตามจินตนาการของตัวเองก็ได้เลยนะคะ นี่ครูมุกก็วาดสตรอเบอรี่แล้ว เรียบร้อยแล้วค่ะ
คำศัพท์คำต่อไปค่ะ P I N E A P P L E อ่านว่า
Pineapple.
แปลว่า สับปะรด อีกหนึ่งรอบนะคะ P I N E A P P L E อ่านว่า
Pineapple.
แปลว่า สับปะรด
ต่อไปนะคะ เราจะไปวาดภาพอะไรคะ ที่เราอ่านไปเมื่อสักครู่นี้ ภาพสับปะรดนั่นเองเดี๋ยวเราจะไปวาดกันเลย ก่อนที่เราจะไปวาดเราต้องเขียนคำศัพท์ก่อนใช่ไหมคะP I N E A P L E ครูมุกก็เขียนคำศัพท์เรียบร้อยแล้วต่อไปเดี๋ยวครูมุกจะไปวาดสับปะรดเลยที่คุณครูเคยทานนะคะเด็กๆเคยทานสับปะรดไหมเอ่ย วาดได้ตามจินตนาการของตนเองเลยนะคะ ครูมุกก็วาดสับปะรดนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
ศัพท์คำต่อไปนะคะ W A T E R M E L O N อ่านว่า
Watermelon.
แปลว่า แตงโม อีกหนึ่งรอบค่ะ W A T E R M E L O N อ่านว่า
Watermelon.
แปลว่า แตงโม
ต่อไปคำศัพท์คำต่อไปนะคะเด็กๆคำว่าอะไรคะที่เราอ่านไปเมื่อสักครู่นี้ แตงโมใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะไปวาดแตงโมกันเลย W A T E R M E L O N ครูมุกก็จะวาดแตงโมแล้วนะคะ เด็กๆสามารถวาดได้ตามจินตนาการเลย แตงโมก็จะต้องมีเม็ดสีดำๆด้วยใช่ไหมคะ ครูมุกก็วาดแตงโมเรียบร้อยแล้วค่ะ
คำศัพท์คำต่อไปค่ะ M A N G O S T E E N อ่านว่า
Mangosteen.
แปลว่า มังคุด M A N G O S T E E N อ่านว่า
Mangosteen.
แปลว่า มังคุด
ต่อไปนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ เมื่อสักครู่นี้เราได้อ่านคำศัพท์อะไรกันไปคะ ผลไม้ก็คือมังคุดนั่นเองเดี๋ยวเราจะไปเขียนคำศัพท์ แล้วเราก็จะไปวาดภาพนะคะ M A N G O S T E E N ต่อไปเราจะไปวาดภาพมังคุดกันเลยค่ะ มังคุดก็จะมีลักษณะเป็นกลมๆนะคะ แล้วเขาก็จะมีหัวแบบนี้ เด็กๆเคยทานมังคุดหรือเปล่าเอ่ย ครูมุกก็วาดมังคุดเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ หลังจากที่เราได้อ่านคำศัพท์นะคะ แล้วก็ทบทวนคำศัพท์ด้วยการคัดคำศัพท์และวาดภาพกันไปแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาระบายสีผลไม้กันเลยค่ะ ภาพแรกนะคะ กล้วย เราก็จะระบายด้วยสีเหลืองนั่นเอง ให้เด็กๆหยิบสีเหลืองขึ้นมาระบายกล้วยเลยนะคะ ระบายไปพร้อมๆกับคุณครูเลยค่ะ ระบายสวยๆ ไม่ออกนอกเส้นนะคะ นี่ครูมุกก็กำลังระบายนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปคือภาพอะไรคะเด็กๆองุ่นใช่ไหมคะองุ่นต้องสีอะไรคะ สีม่วงให้เด็กๆระบายองุ่นได้เลย ระบายสวยๆนะคะ นี่ครูก็ระบายองุ่นแล้ว ต่อไปก็จะมาวาดด้านบนนะคะ ที่เป็นสีเขียวๆนั่นเองเห็นไหมคะ เรียบร้อยแล้ว ต่อไปมะม่วงนะคะ ครูมุกจะวาดหรือว่าระบายเป็นมะม่วงที่ยังไม่สุกนะคะ ก็จะเป็นสีเขียว แต่ถ้าเด็กๆคนไหนชอบทานที่เป็นมะม่วงสุก ก็ระบายสีเหลืองได้เลย เรียบร้อยแล้ว ต่อไปแอปเปิลนะคะ แอปเปิลสีแดงนั่นเอง เดี๋ยวเราไประบายแอปเปิลกันเลย ต่อไปนะคะสตรอเบอรี่นะคะ ผลงานของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ได้เรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับผลไม้ไปแล้ว แล้วก็ได้วาดภาพระบายสีด้วยนะคะ เด็กๆอย่าลืมถ่ายผลงานมาอวดคุณครูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ